หลวงตาบุญชื่น พักจำวัด ณ วัดทับไทร จังหวัดจันทบุรี รุ่งเช้ารับบิณฑบาตโปรดญาติโยม ช่วงเย็นของวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฑโฒ ได้ธุดงค์มาตลอดทั้งวันในจังหวัดจันทบุรี ท่านได้เดินทางมายังวัดทับไทร เพื่อหาสถานที่จำวัด เมื่อมาถึงได้เข้ากราบนมัสการพระครูสถิตธรรมานุวัตร หรือพระอาจารย์สำราญ ถาวโร เจ้าวาดวัดทับไทร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี พร้อมทั้งร่วมสนทนาธรรม พระอาจารย์สำราญเจ้าวาดวัดทับไทรได้กล่าวกับหลวงตาบุญชื่นว่า เชิญพักผ่อนตามสบาย วันนี้ให้เป็นเจ้าวาดหนึ่งวัน รับแขกญาติโยมได้ตามสบาย จัดที่ไว้ให้แล้ว หลวงตาบุญชื่นท่านยิ้มรับขอบคุณ หลวงตาบุญชื่นท่านกล่าวว่า ของทั้งหมดที่รับบิณฑบาตมา มอบให้วัดทับไทรเป็นผู้จัดการทั้งหมด กระผมขอน้ำไว้แพ็คเดียว อนุโมทนาสาธุบุญกับญาติโยมทุกท่านที่ร่วมทำบุญกันในวันนี้ด้วย โดยวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงตาบุญชื่นรับบิณฑบาตบริเวณวัดทับไทรเพื่อโปรดญาติโยมและผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญตักบาตร หากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลย